โอ้โห ปรับ bet 20ขึ้นไปเมื่อกี้แตกโอ้โห340ครับแล้วก็414แล้วก็200ครับ โอ้โห อ๋อมันเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้โหเมื่อกี้รวมแล้วได้ 1,113 บาทครับ คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ควรรับชมอย่างมีวิจารณญาณนะจ๊ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเถื่อนนะครับผมช่องที่จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการเล่นสล็อต กันนะครับผมกับหมอเถื่อนนะครับผมโอ้ยวันนี้นะครับผมมาค้นหาเกมที่ยังไม่เคยเล่นนะ ปรากฏว่าเกมนี้ครับผม Wild Bandito ครับเคยมีช่องหลายช่องนะครับรีวิวเยอะมากนะครับผมแต่ผมยังไม่เคยเล่นนะแล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าจะเป็นแบบที่เขารีวิวหรือเปล่าโอ้บางคนแบบว่า แตกโคตรเยอะเยอะแบบเฮ้ยใช่เหรอวะมันจะแตกขนาดนั้นจริงๆเหรอนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมบางคนแตก หลักหมื่นนะฮะโอ้โห เงินแบบยอดรวมคือหลักแสนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับผมสำหรับแบบขอเอาใจสายทุนน้อยนะครับผมว่าเพราะว่าผมก็ทุนน้อยเหมือนกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า Wild Bandito นะครับถ้าทุนประมาณ500เนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปพาเล่นกันครับเหมารวมทุกเทคนิคที่ไปเรียนรู้มาเลยนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลยไปกันครับผมเริ่มต้นนะครับกับทุน500และเริ่มที่ bet 10นะครับผม ถ้าเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ของช่องนี้นะครับผมบอกเลยว่ากด เทอร์โบไว้เลยฮะเราจะไม่รอนะครับผมไม่รอช้านะ ไม่รอช้าเดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะครับผมไปดูกันนะครับผมมา เห็นไหมครับนี่ครับจริงๆแล้วอ่ะสล็อตที่แบบ เว็บตรงหรือเว็บจริงอะไรก็ตามนะครับผมเนี่ยบางครั้งกดครั้งแรกก็ไม่เข้านะใช่เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยครั้ง2ไม่เข้าอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกแบบเฮ้ยหวั่นๆว่ะเฮ้ยจะได้ไหมวะเดี๋ยวมาดูกันครับครั้งที่3ครับ เนี่ยเงียบ <laughs> เงียบนะครับ scatter เข้า3ตัวครับนี่ครับ เห็นไหมครับ คือเกมบางเกมอ่ะมันไม่แจกนะแต่มันแจก scatter ครับ มันแจกหมุนฟรีครับเขาเรียกว่า free game เนาะแต่ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ free spin นะครับ นั่นแหละ หรือจะพูดเป็นภาษาของสัญลักษณ์เกมก็คือ scatter นะครับ ตัวนี้หมุนไป4รอบนะครับ แล้วก็ตัวคูณวิ่งไปที่คูณ3นะครับ ก็ถือว่า ยังพอลุ้นนะครับไม่น่าเกลียด นะ นะครับวิ่งไปที่คูณ4ครับ แต่ดูจากเงินที่ได้แล้วครับก็ยังเป็นหลักหน่วยอยู่นะ มาดูกันครับ นี่ครับผม 19 บาทครับผม ความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้นะครับ กับ bet 10นะครับ ความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ มันไม่ได้แบบจะแตกเยอะ ถ้าจะแตกเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับลุ้นนะครับ ลองปรับ bet ไปที่ 20 ดูนะครับผม เริ่มกันเลยครับ โอ้โห ปรับ bet 20 ขึ้นไป เมื่อกี้แตก โอ้โห 340 ครับ แล้วก็ 414 แล้วก็ 200 ครับ โอ้โห อ๋อ มันเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้โห เมื่อกี้รวมแล้วได้ 1,113 บาทครับ โอ้ เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เทคนิคที่จากประสบการณ์ที่เล่นมานะครับ โดยตรงนะครับ ก็คือ ศึกษามานะครับ คล้ายๆกับว่าถ้าหากว่าเราเล่นเพิ่ม bet ปั๊บเนี่ย มันจะแจกครับผม มันจะให้นะครับ เหมือนกับว่าถ้าเราไม่เหนียว bet นะครับ ถ้าเราเล่น bet เยอะเขาก็จะจ่ายเยอะนะครับ แต่ถ้าเราเล่น bet น้อยนะครับ เขาก็ให้แบบน้อยๆนะครับ ถ้ายังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองปรับ bet ไปที่ 30 ดูนะครับ แล้วไปดูกันครับเพื่อน มาครับ หมุนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่รู้แล้วเนี่ย อู้หู อู้อูอ้าว ไม่มาฮะ โอเค เริ่มมาแล้วนะครับ เขาเรียกว่า เมื่อกี้แรกๆนะที่มันไม่มานะ ก็คือว่า เฮ้ย 200 ครับ ไปต่อไหม ไม่ อ๋อ แรกๆที่มันไม่มาก็เหมือนกับว่าเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ รันเกมไปก่อนนะ ให้มัน อัลกอริทึมมันรันไปก่อนนะ ก็คือสล็อตเนี่ยมันจะสุ่มไอ้รางวัลลงมาเนาะ เนี่ยครับ โอ้โห scatter เข้าอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าเข้าดีนะครับ เข้าได้เข้าเข็มอะ เข้าดิบเข้าดี ง่ายนะ ดูสิ หิวน้ำแหละ อะฮะ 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 โอ้โห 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 โอ้ โอ้ย ได้108 บาท อีกแล้ว 138 บาทอีกแล้ว อ๋อ 24 อ๋อ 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 ก็ไม่แตกหลักหมื่นนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ขนาดนั้นนะ เนี่ยครับ เมื่อกี้เข้า free spin นะ free game 12 หมุนนะครับ ได้ 165 บาท เนี้ย มันก็ไม่ได้แตกหลักหมื่นนะครับ ก็ประมาณหลักร้อยนะครับ รวมๆกันก็หลักพันนะ ก็คือนี้เล่น bet 30 ครับ ไหนลอง bet ครึ่งร้อยดูฮะ bet 50 ดูนะครับ อ่ะ กดเทอร์โบไว้ด้วยนะครับ จะได้เร็วๆเนาะอ่ะไป 1 2 3 4 5 6 7 5เข้าที่7 bet 50เข้าที่ spin ที่7นะครับ แต่การแตกก็ประมาณหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับผม165อะไรประมาณนี้นะ ดูสิครับมันจะเข้าหลักพันไหม250มาครับ ถ้าเป็นหลักหน่วยก็ นิดๆหน่อยๆ กลมก็คือประมาณ300แหม จากหลักพันจะลงไปกับหลัก900แล้วเหรออ่ะเล่นไปก่อนนะครับ โอ้โหทุกคนครับตอนนี้ จากหลักพันจะกลับไปถูกหลักร้อยนะโอ้โหถึงหลักร้อยแล้วครับอ่ะ มันคือความเสี่ยงนะครับจะต้องการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับแต่ก็ต้องใจนิดนึงนะ จะลองเล่นดูอ้าวเข้านะครับ โอ้เมื่อกี้แบบกินเงินเราไปเยอะมากนะ เนี่ยเกมนี้เข้า free spin เยอะมากนะครับ free game โคตรดีเลยครับ นี่ หมุนแรกก็มาเลยนะจ๊ะ อี scatter เกือบจะเข้าแล้วเกือบจะได้หมุนฟรีอีกแล้ว เกือบแล้ว82 112เข้าไหม โอ้โห คือแบบ ทั้งหมดได้127โอ้คือหน่อยแท้ เอ๊น้อยไปไหมเนี่ย อ่ะลด bet มาดูสิ มันรู้สึกไม่ปลอดภัยนะเพื่อนๆ รู้สึกไม่ปลอดภัยนะรู้สึกว่าจะปอดบวมนะ เล่น bet หนักก็กลัวเงินหมดนะ เพราะว่าบางทีมันดูลักษณะแล้วมันไม่จ่ายอะครับ แล้วแบบ ไอเราก็ใจร้อนด้วย นี่ครับเข้าแล้ว scatter ครับ บางทีแบบ มีเทคนิคนะมีหลักการนะแต่ว่าบางทีมันก็สู้อารมณ์ไม่ได้นะครับใจร้อนนะ คลิกเอาคลิกเอาคลิกเอานะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองตอนนั้น bet หนักอยู่นะ สงสัยต้องไปนั่งสมาธิก่อนนะ พุทโธธัมโมสังโฆต้องใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งโลภ ทำใจร่มๆ เล่นแบบนิ่งๆ สบายๆอย่างเงี้ย มันชอบได้นะ แต่ถ้าเล่นแบบโลภๆแบบคลิกแบบรัวๆ โอ้ไม่เคยเสียมีแต่เสียนะ อ้าวเป็นไงครับ โอเคครับ เงินรางวัลรวม 289 บาทนะครับ โอเค เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มกลับมาแล้ว เผื่อมันแบบปรับ bet ลดลงในแบบ bet ที่เท่าอะไรนะ bet ที่ควรของมันนะแล้วแบบมันค่อยๆแจกนะ โอเค ไปต่อนะกับที่ bet 30 นี่แหละอะอยู่ไปด้วยกันนะ 1 2 3 4เข้าแล้วนะครับ คูณ 3 คูณ 4 คูณ 5 โอเค คูณ 6 คูณ 7 มา คูณ 8 ไปแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวโอ้คูณโอ้คูณ 10 แล้วครับ โอ้จะอยู่ที่เท่าไหร่โอ้คูณอยู่ที่คูณ 11 ครับ ได้เงินรางวัลก้อนโต 1,786 บาท โอ้โห นี่ โอเค ใครยังชื่นใจหน่อย ก็ยังขอกราบขอบพระคุณ Wild Bandito นะครับโอ้ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจริงๆ แบบว่านึกว่าแบบจะต้องสูญเสียเงินทุนไปแล้วนะ แต่ก็เอากลับคืนมาได้ครับ ด้วยคุณพระรัตนตรัยช่วยไว้ นี่แหละครับ เวลาเล่นก็ ใจเย็นๆเนาะอย่าไปรีบนะ ค่อยๆค่อยๆเล่นแบบใจสบายๆหัวร้อนแล้วมันก็แบบไม่ได้อะไรเนาะเสียสุขภาพจิตนะครับ เอาเป็นว่าขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า พอใจแล้วสำหรับ 2,500 เพราะ <laughs> ว่าทุน 500 นะ ได้ 2,500 ก็คือว่าถอนได้แล้วแหละนะครับ ก็ถือว่าได้กำไรแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ เกม Wild Bandito นะก็มาลุ้นกันนะครับ ก็ไม่ได้แตกหลักหมื่นหลักแสนเหมือนที่เขารีวิวกันไว้เลยนะ แตกประมาณหลักพันนี่นะ กับ bet 10 20 30 แล้วก็ 50 นะ อันนี้คือไม่กล้าเล่นไปถึง bet 100นะครับ เพราะว่ามันเยอะเกินนะครับ ทุนเรามา 500 ใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าแบบเราได้มาเป็นประมาณ 1,000 อย่างเงี้ย เรากด 10 ครั้งมันหมด ถ้ามันไม่ได้ทำยังไงถูกไหมล่ะ <laughs> นั่นแหละครับ มันก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับตรงนี้ อ่ะ เอาเป็นว่าฝากไว้แล้วกันนะครับผมช่องสล็อตหมอเถื่อนนะครับ จะมาเล่นสล็อตให้เพื่อนๆดูนะครับ รีวิวให้ดูเลยนะครับว่าสล็อตนะของ PG นะ เกมไหนนะ มาใหม่มาเก่านะครับผมเก่าแล้วใหม่มานะ เป็นยังไงเนาะก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าถูกใจชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ อยากให้เล่นเกมไหนนะครับ แล้วก็ติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวของเรานะ สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับไม่ควรเล่นตามนะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะโปรโมทหรือว่าให้เล่นตามแต่อย่างใดนะครับผมสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วก็เป็นการแบบว่าให้ความรู้เพื่อนๆนะว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมถ้าหากสนใจก็ไปตามกันเอานะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ